โอเค ก่อนจะเข้าเรื่องผมขอพูดอะไรหน่อยแล้วกัน แบบว้าว บอกเลยว่าผลตอบรับวิดีโอผมคิดถึง Assassin's Creed ของผมเนี่ย ตอนนี้เป็นวิดีโอที่ยอดสูงสุดของ Channel ไปแล้ว ก็ขอบคุณทุกเสียงตอบรับมากๆครับ ทีแรกผมอยากให้มันจบในวิดีโอเดียวนะ แต่ช่วงนี้ผมนึกถึงอะไรบางอย่างได้ ล่าสุด Assassin's Creed Mirage ภาคที่โฆษณาว่าจะกลับสู่รากเหง้าของแฟรนไชส์ก็วางขายมาแล้ว 1 ปี 4 เดือน ซึ่งผมเคยทำวิดีโอไปสมัย Channel เปิดใหม่ๆ แต่พอย้อนไปดู ผมรู้สึก cringe อะตอนนั้นผมเน้นใส่มีมเยอะ พยายามหาแนวทางให้ Channel อยู่ แต่กลายเป็นว่าผมอธิบายองค์ประกอบเกมน้อยมาก ซึ่งมันไม่ค่อยแฟร์กับตัวเกมเลย แต่ถามว่าตอนนั้นผม enjoy ภาคนี้ไหม ก็ใช่อะแล้วตอนนี้ล่ะ มันยังคงสนุกเหมือนตอนออกใหม่ไหม มันมีอะไรที่ผมยังไม่ได้ติหรือเปล่า ดังนั้นผมเลยตัดสินใจทำวิดีโอนี้ออกมา ผมกลับไปเล่นภาคนี้อีกรอบใน New Game Plus ผมจะแสดงมุมมองของผมให้แฟร์ที่สุด ผมจะไม่โอมัน ไม่ปราณีมัน มาพิสูจน์ไปเลยว่าหลังภาค RPG ที่เสียตัวตน ภาคนี้ยังสมชื่อ Assassin's Creed ไหม มันจะเป็นปาฏิหาริย์หรือเป็นเพียงภาพลวงตา ดังนั้นสวัสดีครับ ผม Orayo Gaming และขอต้อนรับกลับสู่ Assassin's Creed Mirage พวกคุณอาจยังไม่รู้ แต่ AC Mirage เป็นเกม spin-off ของซีรีส์ Assassin's Creed โดยภาคนี้จะอิงระบบจาก Valhalla ซึ่งเคยมีข่าวลือว่า Mirage เคยถูกสร้างให้เป็น DLC ของ Valhalla อารมณ์เหมือน DLC Dawn of Ragnarok ที่สามารถเล่นแยกเกมหลักได้เลย แต่ถ้าจะเล่นต้องมีเกมหลัก ซึ่งผมว่าคงมีการเปลี่ยนแผนกลางทางทำเป็นเกมแยกทีหลัง แล้วในแง่การคืนสู่ความคลาสสิกของซีรีส์ Assassin's Creed Mirage ทำได้ไหม สำหรับผมคงบอกได้ว่า พวกเขาพยายามแล้ว มันไม่ perfect แต่มันก็ไม่เลว AC Mirage สร้างโดย Ubisoft Bordeaux ทีมขนาดเล็กที่ตั้งในปี 2017 มีงานหลักคือการสร้าง DLC ให้เกมหลักอย่าง Wrath of the Druids ของ Valhalla และล่าสุด Claws of Awaji ของ Shadows แต่สำหรับ Mirage Ubisoft Bordeaux ถูกมอบหมายให้สร้างเกมขนาดเล็กที่เหมือนกับ AC ยุคคลาสสิกมากที่สุด ผมขอบอกเลยว่าพวกเขาเก่งมาก พวกเขาพยายามแล้ว แถมยังทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ในชื่อของ Ubisoft แถมการโปรโมทก็ไม่เลวเลย เพราะก่อนวางขาย Ubisoft ได้วงดนตรีอย่าง One Republic มาทำเพลงพิเศษให้เกมในชื่อ Mirage ที่เป็นการใช้ main theme ของเกมมาสร้างเป็นเพลงแบบมีเนื้อร้อง พร้อมจังหวะที่เร้าใจมาก แถมฟังติดหูใช้ได้เลย ใน AC Mirage ผู้เล่นคือบาซิม เขาคือตัวละคร Hidden One ในภาค Valhalla ที่ซีเกิร์ตเชิญมา Raven Clan กับลูกศิษย์ไฮทัมโดย Mirage จะเล่าจุดเริ่มต้นของบาซิม จากโจรกระจอกที่คอยล้วงกระเป๋า สู่การสละนิ้วนางเพื่อเข้าร่วมภาคี The Hidden One ในฐานะมือสังหาร เพื่อล้างบาง The Order of the Ancients จากกรุงแบกแดด อย่างที่รู้กัน The Hidden One กับ The Order คือองค์กรเริ่มต้นของ Assassin กับ Templar และผมขอเสริมหน่อยเผื่อยังไม่รู้นะครับ บาซิมในภาค Mirage ได้นักแสดงอย่างลีมัชดูปมาให้เสียงพากย์ที่ผมว่าพวกคุณคงคุ้นหน้าเขาอยู่ เพราะเขาคือผู้รับบท Agent Stone ลูกน้องของดร. Eggman ในภาพยนตร์ไตรภาคโซนิกนั่นเอง ผู้เล่นจะเห็นว่าทำไมบาซิมถึงยอมเข้าร่วมภาคี ทำไมเขาถึงเลื่อมใส ทำไมเขาถึงปักใจเชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นถูกต้อง ในฐานะของ The Hidden One ไต่เต้าตัวเองจากการทำภารกิจขึ้นจากมือสังหารเริ่มต้น ไปสู่ขั้นปรมาจารย์ Master Assassin เหล่า The Order ที่เป็นเป้าหมายก็จะมีการวางบท วางเรื่องราวให้ผู้เล่นเห็นว่าทำไมพวกมันถึงสมควรตาย โดยจะเล่าผ่านมุมมองของบาซิม แต่ขณะเดียวกัน ตัวละครอื่นที่ไม่ใช่คนของภาคี Hidden One จะเริ่มตั้งคำถามกับบาซิม ว่าเขาเลื่อมใสใน The Hidden One จริงหรือไม่ หรือว่าเขากำลังฝืนจิตใจตัวเองกันแน่
If you are truly free, why the struggle within?
What do you mean? There is no struggle.
I see that what you think is at war with what you feel. You will never find truth if you are not first truthful with yourself.
No man can see what another thinks.
No normal man. But look at me. I obey no one. I am ruled by no one. I am free.
Because, as Derwish says, sometimes it is better not to know the truth behind the things we must do.
The truth, Basim, is that everything is here in front of you. But you refuse to look at it. This is about you. It has always been about you, ever since that night.
I took an oath, Nihal, to leave my old life behind and walk this path of shadows.
ยิ่งกว่านั้น ผู้เล่นจะเริ่มรู้สึกว่า The Hidden One กำลังปกปิดอะไรบางอย่าง มันเหมือนเป็นการตั้งคำถามว่า The Hidden One เป็นฝ่ายที่ถูกจริงหรือไม่ แต่มันก็มีข้อเสีย ถึงมันจะปูมาดีมาก แต่การเฉลยของมันก็ค่อนข้าง underwhelming พอควร เพราะถ้าคุณไม่เคยเล่น Valhalla คุณจะงงเป็นไก่ตาแตกว่าบาซิมตื่นรู้เป็นอะไรกันแน่ ไม่เข้าใจว่าบาซิมพบความลับอะไร อยากรู้เต็มๆต้องเล่น Valhalla แต่ถ้าคุณเล่น Valhalla จบก่อน มันก็เหมือนการสปอยตอนจบภาคนี้เรียบร้อย ถึงอย่างนั้นมันก็คือเนื้อเรื่องสไตล์ของ Assassin's Creed มันคือการต่อสู้กันระหว่าง 2 องค์กร ไปถึงการตั้งคำถามว่าใครผิดใครถูกกันแน่ มีความเกี่ยวข้องกับ Piece of Eden และที่สำคัญ บาซิมคือตัวเอกที่เหมาะสม สมควรเป็นตัวเอกของเกมชื่อ Assassin's Creed จริงๆ ในวิดีโอก่อนมีคนเม้นต์มาเพียบเลย ว่าทำไมผมถึงไม่พูดถึง DLC Legacy of the First Blade อันนี้ผมก็ผิดเองเหมือนกันที่ไม่ได้ใส่ให้ครบก่อน แต่ต่อให้ใส่ไปผมว่าเหตุผลมันก็ฟังไม่ขึ้นน่ะ เพราะฉากจบเฉลยว่าลูกของคาสซันดราจะกลายเป็นต้นตระกูลของอายา ภรรยาของบาเยก คือจะบอกว่าเพราะอายาเป็นลูกหลานคาสซันดราใช่ไหม คาสซันดราเลยสมควรเป็นตัวเอก AC อ่ะ ผมว่ามันแถแปลกๆอะเริ่มแรกคาสซันดราไม่ใช่สมาชิกภาคี เพราะภาคียังไม่กำเนิด แนวทางเนื้อเรื่องในเกมก็ไม่ใช่ และที่สำคัญ The Hidden One กำเนิดขึ้นเพราะเจตนารมณ์ของบาเยกกับอายา ดังนั้นต่อให้อายาไม่ใช่ลูกหลานคาสซันดรา ภาคี The Hidden One ก็ยังเกิดได้ เหมือนที่ MCU เคยแถว่าไอเด็กคนนี้คือปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่จะโตเป็นสไปเดอร์แมน แต่ต่อให้เด็กคนนี้ไม่ใช่ปีเตอร์ปาร์เกอร์ สไปเดอร์แมนก็เกิดได้ เหมือนแค่พยายามแถให้มันเชื่อมกันน่ะ กลับมาที่ Mirage ถ้าคุณจะถามผมว่าควรเล่น Valhalla มาก่อนไหมถึงจะเล่นภาคนี้ได้ มันก็เหมือนถามผมว่าถ้าเกิดอยากกินเป๊ปซี่ต้องกินน้ำหมักป้าเชงมาก่อนไหมนั่นแหละ คุณสามารถเล่น Mirage ได้เลย แต่ที่สำคัญกว่า การย้อนสู่แนวทางคลาสสิกของ AC ใน Mirage จะไม่ได้อยู่ที่เนื้อเรื่อง แต่อยู่ที่gameplay จำ checklist ของผมเกี่ยวกับ AC ได้ไหม Stealth Combat Parkour และประวัติศาสตร์ ก่อนผมจะไล่ตาม checklist ผมขอบอกก่อนแล้วกันว่าอัปเดตใหม่ๆกับ New Game Plus มีอะไรบ้าง อย่างแรกตัวเกมเพิ่มโหมด Permadeath มาให้ครับ ตามชื่อ ตายได้รอบเดียว พลาด เซฟบึ้ม แต่ก็ถือว่าใช้ความสั้นของเกมเป็นประโยชน์มาก เปลี่ยนจากการเล่นจบเร็ว เป็นการเล่นแบบท้าทาย ต้องละเมียดละไม ในส่วนของ New Game Plus จะมีของใหม่เพิ่มขึ้นคือชุดของบาเยกจากภาค Origins แถมมีสีแต่งให้ด้วย โดยชุดใน Mirage จะแยกเป็น Outfit กับ Costume โดย Outfit คือชุดที่มี perk พิเศษอัปเกรดได้ อย่างชุดของบาเยกจะเพิ่ม HP หลังการลอบสังหาร ส่วน Costume คือ skin เอามาใส่ทับเน้นความสวยหล่อ อย่างเช่นถ้าชอบ perk ของ Outfit แต่ไม่ชอบหน้าตา ก็ใส่ Costume ทับได้ แถม Costume มีให้เลือกเยอะมาก มียันชุดอันแตชุด Ezio ภาค Revelations หรือชุดของบาซิมจากภาค Valhalla ที่ผมชอบสุดคงเป็นชุดนี้ ชุด Master Assassin จะได้ช่วงท้ายเกมหลังบาซิมได้ยศ Master แถมชุดมันเท่มาก ดูเรียบง่าย ไม่มีของแต่งเยอะ ใช้สีขาวแดงแบบคลาสสิก อาวุธจะเป็นชิ้นเดียวใช้ได้ยันจบเกม แต่คราวนี้จะมี perk พิเศษให้ ไม่ต้องฟาร์มหา loot แบบ RPG ที่เอาจริงมันก็คือระบบจาก Valhalla เลย ถึงอย่างนั้น New Game Plus ก็มีข้อเสียจุดเดียว จุดเดียวจริงๆ นั่นคือ side quest ชื่อ Tales of Baghdad จะหายไป เพราะถือว่าเล่นไปแล้วใน New Game รอบแรก โดยมันเป็น quest ของชาวเมืองในแบกแดด ที่พาไปเจอเรื่องราวมากมายของชาวเมือง เจอยันนักบวชศาสนาคริสต์ แถมเจอกับไฮเทมในวัยเด็ก ก่อนจะมาเป็นลูกศิษย์ของบาซิมในภาค Valhalla น่าเสียดายเหมือนกันที่ New Game Plus ไม่มีให้เล่นซ้ำโอเค ได้เวลาเข้าสู่ checklist หัวข้อแรก Stealth การ Stealth ของ Mirage จะเป็นการผสมกันระหว่างรูปแบบของ Unity กับการควบคุมของ Gen RPG โดยผู้เล่นสามารถย่อตัวเพื่อย่องเบา กลิ้งเข้าหาเป้าหมายเร็วขึ้น สามารถหลบในพุ่มไม้ หลบในกองฟาง หลบในฝูงชนหรือ Social Stealth ได้แบบเกมคลาสสิก พร้อมอุปกรณ์ Stealth 5 อย่าง โดยจะมีระเบิดควัน ระเบิดเสียงใช้ล่อ ท่อลูกดอกทำให้หลับ กับดักพื้น และขาดไม่ได้ มีดบิน Throwing Knife ใช้ฆ่ากี้ระยะไกล ปาใส่ถังระเบิด ใช้ตอนโดดกลางอากาศยังได้เลย ที่สำคัญเลย อุปกรณ์ทั้งหมดสามารถ customize ได้ อย่างเช่นระเบิดควันใช้เป็นยาฉุกเฉิน กับระเบิดเสียงที่สามารถทำให้ทหารกลัวได้ ซึ่งผู้เล่นสามารถใช้อุปกรณ์พวกนี้ยังไงก็ได้ สร้างวิธีเข้าพื้นที่ stealth ได้ตามใจ มันให้ feel คล้ายการ stealth ใน Unity เลย แต่การเดิน การย่อ การควบคุมจะเหมือน Gen RPG เพราะเกม base Asset กับ Animation จาก Valhalla เป็นหลัก การลอบสังหารด้วย Hidden Blade กลับมาแบบคลาสสิก ทุกตัวสามารถจิ้มทีเดียวตาย ไม่ว่าจะใหญ่เล็กทีเดียวเรียบ ไม่มีการจำกัดจิ้มไม่ตายเพราะระบบ RPG แล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่าศัตรูมันไม่เก่ง มันหูไวตาไวใช้ได้ ถ้าไม่สังเกตให้ดีก็โดนเจอตัว แห่มายกฐาน แต่เกมจะไม่โอเวอร์ ผู้เล่นเลือกได้ว่าจะหนีไปซ่อน จะสู้สดทั้งฐาน หรือจะโหลด checkpoint ใหม่ก็ทำได้ ส่วนการกด Quick Time Event เพื่อจิ้มหัวหน้าใน Valhalla จะเปลี่ยนเป็นการกดล้วงกระเป๋าใน Mirage แทน ที่เป็นวิธีหาเงินหลักของเกม และผมโอเคกับแบบนี้มากกว่าเยอะเลย แต่ผมก็ติดอย่าง 2 อย่าง ข้อแรก ด้วยความที่ Mirage อิงระบบจาก Valhalla ที่เป็นเกม Gen RPG ทำให้ไม่สามารถใช้ Double Assassination ได้ เพราะระบบ RPG มันไม่รองรับ ใช้การ Chain Throw แบบ Far Cry เหมือนเดิม แอนิเมชันลอบจิ้มบางทีมันก็ยาวยืดมาก ดูไม่ลื่นไหลเลย เทียบเกมเก่าอย่าง Unity ก็เห็นเลยว่า Unity ลื่นไหลกว่ามาก ส่วนการสำรวจพื้นที่จะมี 2 แบบ แบบแรกคือนกอีกแล้ว โดยจะเป็นนกอินทรี Enkidu ที่วิธีใช้ก็เหมือนภาค RPG บินเหนือจุดค้นหาโฟกัสวงสีเหลืองเรียบร้อย แต่ภาคนี้เขารู้ว่านกมัน OP มาก ทำให้มีกี้พลธนูตามฐาน ยิงไล่ให้เสกนกไม่ได้ นั่นทำให้บาซิมมี Eagle Vision และนี่คือการกลับมาของ Eagle Vision ในรอบ 6 ปี Oh my god การทำงานเหมือนเกมคลาสสิกเลย สีแดงศัตรู สีฟ้าพรรคพวก สีทองเป้าหมาย ซึ่งมันทำให้ผมสงสัยอะว่าทำไมต้องมีระบบสำรวจ 2 แบบด้วย ถ้าสำหรับผมผมจะใช้นกเมื่อเกมบังคับให้ใช้ แต่หลักๆผม Eagle Vision ก็แบกได้ทั้งเกมแล้ว เหมือนใส่นกมาเพื่อให้มีนกอะแต่ก็ยังผลักดันให้ผู้เล่นใช้ Eagle Vision เองเหมือนกัน อีกลูกเล่นที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในภาคนี้ Assassin Focus มันคือสกิลพิเศษสำหรับการลอบสังหาร โดยเมื่อใช้ผู้เล่นสามารถเลือกเป้าหมาย และกดให้บาซิม blink ไปจิ้มเรียงตัวเลย โดยเกจโฟกัสจะสะสมด้วยการลอบสังหารแบบธรรมดา ที่ Ubisoft อธิบายว่ามันเกิดการ glitch ใน Animus เพราะว่า Animus รันภาพไม่ทัน เหมือนการกดปุ่ม skip ทำให้เหมือนบาซิมวาร์ปไป ทั้งที่ความจริงบาซิมอาจปีน อาจวิ่งไปหาเป้าหมายแบบปกติก็ได้ แต่ถ้าใช้โฟกัสแล้วมีกี้ตัวอื่นเห็น บาซิมจะโดนเจอตัวทันที ดังนั้นต้องวางแผนให้ดีก่อนใช้ สำหรับผมผมว่ามันเหมือนดาบสองคมอะขอเริ่มจากข้อเสียก่อน แน่นอน immersion break ความอินความจริงจังหายไปเลย เพราะยังไงโฟกัสมันก็คือพลังวิเศษ แต่ขณะเดียวกันมันก็มีข้อดีในแง่ความสนุก โฟกัสมีวิธีใช้หลากหลาย แถมสามารถใช้ที่ไหนก็ได้ถ้ายังไม่โดนเจอตัว ทำให้ผู้เล่นสามารถสร้างสรรค์วิธีใช้โฟกัสได้ เช่นกำแพงบนฐานสูงเกินปีนไม่ได้ ใช้โฟกัสเก็บกี้บนดาดฟ้าเข้าฐานได้เลย บางทีเห็นกี้ในตึก แต่ถ้าปีนลงอาจโดนเจอตัวได้ โดดลงต่อหน้าแม่ง ใช้โฟกัสวาร์ปเก็บกี้ตัวนั้น เรียบร้อยเข้าตึกปลอดภัย อยู่บนตึกสูงอยากลงพื้นไวๆเท่ๆ หากี้ที่พื้น พอใกล้แตะพื้นก็กดโฟกัส เรียบร้อยลงพื้นปลอดภัย หรือไม่ต้องอะไรมาก ใช้โชว์เท่เอามันยังได้เลย
Of course, سيدتي.
ซึ่งผู้เล่นจะใช้หรือไม่ใช้โฟกัสก็ได้ เกมไม่ห้าม อยากเล่นแบบคลาสสิกก็ไม่ต้องใช้ ส่วนภารกิจสังหาร The Order จะเริ่มจากการสืบหา ผ่านการทำ quest เพื่อหาข้อมูลสาวตัวไปหาเป้าหมาย ที่ผู้เล่นจะเลือกทำ quest ของ The Order คนไหนก่อนก็ได้ และพอเข้าภารกิจเกมจะปล่อยผู้เล่นเข้าพื้นที่ หาช่องทางตามหาเป้าหมาย และสังหารเพื่อเผด็จศึก อันนี้คือระบบจาก Unity เลย เป็นระบบสไตล์ Hitman ที่ทำสนุกใช้ได้เลย ถึงอย่างนั้นผมก็แอบเซ็งนิดนึง เพราะมันยังไม่กล้าไปแนว Unity 100%ไง ใน Unity เป้าหมายจะเดินไปมาในพื้นที่ ทำกิจกรรมของตัวเอง และผู้เล่นต้องหาทางเข้าไปเนียน เตรียมฆ่าเป้าหมายยังไงก็ได้ แต่ Mirage จะมีความเป็นสคริปต์ สมาชิก The Order 4 คนเข้าพื้นที่แล้วจะหาไม่เจอ เพราะว่ายังไม่ spawn ต้องทำภารกิจตามช่องทางเพื่อเรียกมันออกมา แถมบางภารกิจค่อนข้างยาว ทำให้ผมรู้สึกว่ามันจำกัดอิสระผู้เล่นพอควรเลย แต่ตอนเจอตัวผู้เล่นจะลอบสังหารเป้าหมายยังไงก็ได้ ไม่จำเป็นต้องทำตามสคริปต์ที่มี cutscene อย่างเป้าหมายนี้ผมเลือกทำตามสคริปต์มันก็มี cutscene ขึ้น แต่เป้าหมายนี้ผมเจอตัวผมใช้โฟกัสฆ่าล้างห้องทำได้เหมือนกัน ถ้า Mirage กล้าไป way แบบ Unity หรือ Hitman เต็มตัวผมว่าจะดีไม่น้อยเลย แต่มันก็ไม่แย่ มันแค่ play safe ไป เหมือนกลัวคนเล่น stealth ไม่เก่งงง หัวข้อต่อไป Combat Combat ของ Mirage จะอิงจาก Valhalla ผู้เล่นสามารถ parry กี้ได้เหมือน Valhalla และถ้ากี้ guard break ก็สามารถกดฆ่าได้เลย อารมณ์เหมือน Stun Attack ของ Valhalla แต่กี้ก็มีหลายแบบ ถ้าตัวเล็กถือดาบ parry ทีเดียวพอ ถือหอกหรือตัวใหญ่อาจต้อง parry หลายที และผู้เล่น parry ได้เฉพาะการโจมตีสีขาว ถ้าสีแดงต้องหลบหรือกลิ้งสวนหลัง ซึ่งมันก็ไม่ได้กดยากเลย กดติดง่ายมากด้วย แถมแง่ความเท่ผมให้ผ่าน ท่า finish โคตร cool โคตรขี้เก๊กอย่างเท่ การต่อสู้ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น บาซิมไม่ได้อ่อนแอแบบโดนฟัน2ทีตาย แต่ก็ไม่ง่าย อย่างตัวใหญ่จะรับมือยากเอาเรื่อง แถมถ้าโดนรุมเยอะ ใช้ระเบิดควันแล้วจิ้มเรียงตัวง่ายกว่า แต่ที่ผมไม่ชอบและไม่โอเคเลย คือ feeling การสู้ อ่ะ คุณลองดูนี่ มันดูอ่อนปวกเปียกไม่มีน้ำหนัก เสียงเอฟเฟกต์แอนิเมชันก็อ่อนไป feel คล้ายการฟันใน Odyssey เลย เหมือนเอามีดทานขนมปังฟันเนื้อดิบอะแถมกี้ที่โดนฟันก็ไม่ค่อย react เท่าไหร่ บางทีนิ่งเหมือนคนเหล็ก มันเลยทำให้ combat ไม่ค่อยน่าเล่น ถ้าให้มองโดยรวม AC Mirage ไม่ใช่ภาคที่ balance combat กับ stealth ได้ดี ที่ผมว่ามันคือจุดมุ่งหมายของทาง Ubisoft Bordeaux คือการให้ผู้เล่นสนุกกับการ stealth เป็นหลัก หลังจากที่ภาค Odyssey กับ Valhalla ไปโฟกัส combat มากกว่า แล้วทำให้ stealth ไม่น่าเล่น ถ้ามัน balance ดีกว่านี้ผมว่าโอเคเลย ส่วนของการอัปเกรดก็มี แต่จะไม่ใช่สกิลขี้โมมาสแปมแบบ RPG โดยจะเป็นการอัปเกรดเพิ่มความสามารถของบาซิม คล้ายการอัปเกรดใน Ghost of Tsushima หัวข้อต่อไป parkour ก่อนเข้าหัวข้อนี้ผมขอบอกอะไรหน่อยละกัน parkour ของ Assassin's Creed ไม่ได้มีแค่ปีนขึ้นปีนลงนะ มันมีองค์ประกอบอื่นที่สำคัญด้วย สำหรับผมมี 2 อย่าง 1. การควบคุม และ 2. การออกแบบแผนที่ ใน AC Gen เก่า ผู้เล่นจะมีอิสระในการควบคุม ไม่ว่าจะเป็นการปีนป่ายและการวิ่ง ไม่มีการจำกัด และความอิสระแบบนี้แหละที่ทำให้ผู้เล่นสามารถทำ Advanced Movement ได้ อย่างแรกคือ Launch หรือ Eject มันคือการที่ผู้เล่นเกาะอยู่บนกำแพง แล้วเลือกได้ว่าจะโดดพุ่งตัวไปทางไหน จะโดดพุ่งหลัง โดดซ้าย โดดขวาได้หมด ไม่จำเป็นต้องมีของมารองรับการโดด แถมการ Eject ยังสามารถทำแบบ Wall Jump ได้ ไม่จำเป็นต้องเกาะขอบก่อนเลย ซึ่งการ Eject จะเพิ่มความเร็วในการปีนให้ไวขึ้น ผู้เล่นสามารถปีนแบบนี้ได้ หรือจะลองปีนแบบนี้ดู ซึ่งการ eject ทำให้ผู้เล่นสร้างสรรค์การปีนป่ายได้เยอะมาก อีกท่าคือ catch ledge มันคือการกดปุ่มจับเพื่อเกาะวัตถุที่ยื่นออกมาหรือสามารถเกาะได้ ซึ่งสามารถใช้ save ตัวเองไม่ให้ตกตึก หรือใช้เกาะระหว่างปีนแล้ว eject เพิ่มความเร็วต่อก็ได้ ซึ่งการโดดจะอิงจากโมเมนตัมของการวิ่ง ไม่ใช่การล็อกกับสิ่งของหรือแอนิเมชัน ส่วนการออกแบบแผนที่ก็สำคัญ เพราะถ้าผู้เล่นจะสนุกกับการ parkour ได้ ตึกรามบ้านช่องต้องมีการออกแบบให้เชื่อมต่อกัน ให้ผู้เล่นสนุกกับการปีนป่ายนานที่สุด มีจุดให้ปีนจุดให้โหน ให้ผู้เล่นใช้ parkour ได้สนุกมากขึ้น และมันมีมาตั้งแต่ภาคแรกแล้ว องค์ประกอบพวกนี้แหละทำให้ parkour มันสนุก ไม่ใช่การปีนขึ้นตึกตึกเดียว แต่เป็นการโจนทะยานทั่วแผนที่ได้ โดยไม่จำเป็นต้องลงพื้นเลย แต่ภาค RPG นอกจาก speed ที่ช้าลง มันก็ตัดส่วนสำคัญเหล่านี้ออกไป ทำให้ Advanced Move ใช้แทบไม่ได้ แบบใน Odyssey ผมพยายาม eject ไปเกาะไม้ข้างหลัง Alexios เลือกโดดลงพื้นแทน จะ eject ด้านซ้ายด้านขวาก็ไม่ได้ Catch Ledge ไม่ต้องพูดถึง ด้วยความที่มันตัดการโดดแบบใช้โมเมนตัมออก Alexios จะโดดเมื่อมีแอนิเมชัน preset ของระยะนั้น แถมการออกแบบแผนที่ก็ไม่มีการเชื่อมต่อเลย ไม่มีข้าวของยื่นให้ปีน กว้างๆ เรียบๆ อยาก parkour ไปต่ออีกตึกก็ไม่มีการเชื่อม สุดท้ายต้องโดดลงพื้น ทำให้มันเหมือนแค่map RPG ขนาดใหญ่ที่ปีนได้เท่านั้น แถมการปีนเชื่องช้า ขี่ม้าหรือวิ่งยังไวกว่า แถมยิ่งเล่นไป Alexios จะไม่มี fall damage โดดลงพื้นไม่ตาย ไม่ต้องมีกองฟาง เป็นอมตะ Oh my god มันขัดกับตัวตนการ parkour ของ Assassin's Creed มากเลยนะ แล้ว Mirage สอบผ่านไหม สำหรับผมนะ มันสอบผ่านครับ แต่ก็ไม่สมบูรณ์เหมือนเกมคลาสสิก การวิ่งการปีนของบาซิม จะใช้แอนิเมชันของ Valhalla เกือบทั้งหมด มันเลยพาข้อจำกัดของ Valhalla มาด้วย ทำให้มันเป็นโจทย์ที่ยากมากของ Ubisoft Bordeaux แต่พวกเขาทำได้ และไม่ใช่แค่ทำได้ พวกเขาฟังเสียงแฟนๆด้วย ในช่วงเกมขายใหม่ parkour ของ Mirage ก็ถือว่าพัฒนาจาก Valhalla มาดีมาก การออกแบบเมืองก็มีการเชื่อมต่อ การวางของวางไม้ให้ปีนก็ทำดี Advanced Move อย่าง Catch Ledge หรือ Eject ก็สามารถทำได้ แต่ Eject พุ่งไม่ไกล แถมแอนิเมชันยังมีความช้าความหน่วง ที่หลายคนบอกว่ามันดูวูบวูบไม่เร็วสะใจ แต่ขณะเดียวกัน Ubisoft Bordeaux เห็นเสียงเรียกร้องของแฟนๆ พวกเขาเลยอัปเดตฟรีให้เลย ตั้งแต่การเร่ง speed ของบาซิม กับอัปเดตการ Eject เพิ่มให้การพุ่งหลังและพุ่งข้างเกาะวัตถุได้สูงขึ้นไกลขึ้นสนุกขึ้น ถึงมันจำกัดว่าต้องมีของมารองรับข้างๆ แต่ถ้ากดติดบาซิมจะพุ่งขึ้นไวมาก แถมอัปเดตให้สามารถ wall jump ได้ จากแบบเดิมปีนไม่ขึ้นตกพื้น อัปเดตใหม่โดดเกาะกำแพงได้เลย มันทำผมอึ้งอะว่าบริษัทชื่อ Ubisoft เนี่ยนะ ที่ฟังเสียงของแฟนๆอะแล้วปรับเกมให้มันดีขึ้น โอ้โห แล้วคือเขาภูมิใจมากเลยนะ ภูมิใจจนเอามาใส่ในตัวอย่าง New Game Plus เลย มันเลยทำให้ parkour ของ Mirage น่าเล่น ชวนให้วิ่งโจนทะยานทั่วกรุงแบกแดด ถึงจะติดปัญหาจาก Valhalla มาบ้าง อย่างการที่บาซิมอาจวิ่งไปติดของจนโมเมนตัมเสีย แถมแง่ความเร็วอาจไม่เท่าเกมคลาสสิก แต่ผมว่ามันก็โอเคกว่า Gen RPG เยอะ และดีกว่าตอนเกมเปิดใหม่ๆมาก ก่อนไปหัวข้อถัดไปผมลืมพูดอย่าง AC Mirage จะมีระบบ Notoriety แบบเกม gen เก่า แต่จะเหมือนภาค 3 มากสุด ถ้าไปฆ่ากี้ขโมยของหรือฟันประชาชนกลางถนน ระดับค่าหัวจะเพิ่มขึ้น โดยจะมี 3 ขั้น ขั้นแรกโดนประชาชนจับตามอง เรียกกี้มาได้ ขั้น 2 มีกี้ตามหลังคาตึกระหว่าง parkour และขั้น 3 โดนตามล่าโดยชัคคิริยา นักล่าค่าหัวของจักรวรรดิที่ผู้เล่น stealth kill ไม่ได้ มันเก่งมาก ได้แค่หนีกับสู้ ซึ่งมันจะมาเฉพาะตอนค่าหัวขึ้น 3 เท่านั้น ไม่ใช่กี้ตามด่าน การลดค่าหัวก็เหมือนเกมคลาสสิก ดึงป้ายประกาศจับไปสินบนนักข่าว แต่ถ้าสดพอฆ่าชัคคิริยาให้ได้ ที่มันเก่งเอาเรื่อง แต่ถ้าฆ่าได้ก็มีรางวัล แถมค่าหัวหายเกลี้ยง และหัวข้อสุดท้าย ประวัติศาสตร์ ใน Mirage จะอิงเหตุการณ์ในกรุงแบกแดดช่วงศตวรรษที่ 9 ที่ออกแบบสิ่งแวดล้อมดีมาก มี art style สวยงามและชัดเจน แต่ที่ขาดไม่ได้คือการมีส่วนร่วมในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ ซึ่ง Mirage มีครับ มันคือเหตุการณ์การก่อกบฏซานช์การก่อกบฏของเหล่าทาสต่อจักรวรรดิอับบาซิดที่เหล่าทาสหรือซานช์ถูกเจ้านายปฏิบัติแย่ลงต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉาน เลยวางแผนก่อกบฏมาแล้ว 2 ครั้ง แต่ไม่สำเร็จ จนได้อาลี อีบิน มูฮัมหมัด ผู้ปลดปล่อยและปลุกระดมเหล่าทาสให้ต่อสู้ จนกลายเป็นผู้นำของกลุ่มกบฏซานช์ซึ่งในเกม บาซิมจะได้พบกับอาลี และมีส่วนช่วยเหลือเหล่ากบฏในการต่อสู้ เพื่อตามหาสมาชิก The Order ทำให้ผู้เล่นได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยรู้มาก่อน และทำให้โลกของเกมมีเรื่องราวมากกว่าแค่ฉากหลังย้อนยุค ถึงจะไม่อินเท่าภาคเก่าแต่ก็โอเค ดีกว่าใส่สงครามเพโลพอนนิเชียนเข้ามาเพื่อเปลี่ยนสีธงกับกี้ในเมืองแค่เนี้ย ก่อนไปสรุปผมขอมาที่ข้อเสียที่เหลือก่อนละกัน ข้อเสียแรก ผมไม่คิดว่าจะได้เห็นหลังเกมขายมาแล้ว 1 ปี
Bruh. Bruh.
บั๊กประปราย คือมันไม่มีแบบทำเกมเล่นต่อไม่ได้นะ แต่พอเห็นแล้วรู้สึกขัดใจอะแถมมักเกิดใน cutscene ด้วย ฉากบางฉากซีเรียส มีดติดมือหายซีเรียสเลย งงแทน คือจะไม่อัปเดตแก้จริงดิ 1 ปีกว่าแล้วนะ อีกเรื่องของขาดไม่ได้ของ Ubisoft ร้านค้าจ่ายเงินจริง เหมือนภาค RPG เป๊ะ อยากได้ชุดพิเศษที่เกมจริงไม่มี อยากได้แผนที่ไวขึ้น จ่ายตังค์ อยากได้ชุดสีดำสีทองใช่ไหม อ้าว ในเกมไม่มีทำไง จ่ายตังค์เด้โอ้ย คือนึกดูแล้วกัน เกมคู่แข่งให้ทุกชุดฟรี ไม่ต้องไปซื้อข้างนอก ผู้เล่นได้ของครบ ทำแค่นี้ก็ไม่ได้ โถ โอเค นั่นคือทั้งหมดที่ผมอยากพูดเกี่ยวกับ AC Mirage มันสอบผ่านไหมในฐานะเกม Assassin's Creed ผ่านครับ แน่นอนว่ามันไม่สมบูรณ์แบบ เพราะมันยังมีข้อจำกัดจากเกม base อย่าง Valhalla กับหลายอย่างที่ยังทำไม่ถึงอย่าง Play Safe และดีกว่านี้ได้ แต่ผมว่า Ubisoft Bordeaux พยายามแล้ว พวกเขาเป็นแค่ทีมเล็กที่พยายามนำประสบการณ์ AC Gen เก่ากลับมาให้มากที่สุด แต่พวกเขาพิสูจน์แล้วว่าพวกเขาทำได้ และมันสามารถเป็นรากฐานที่ดีให้กับอนาคตของซีรีส์ได้เลย แต่สุดท้ายมันก็เป็นความผิดของผมที่มองโลกในแง่ดีมากเกินไป เพราะความจริงไม่ใช่แบบนั้นเลย หลังจาก AC Shadows ปล่อย preview รอบสื่อ ผมก็ไปฟังมาหลาย Channel แล้วพอตีความได้ว่ามันกลับไปเป็น RPG สไตล์ Odyssey อีกแล้ว แถมยังให้เล่นเป็นคนนอกภาคีโดยไม่จำเป็น ไม่ใช่ AC ที่ผสมหัวใจของเกมต้นฉบับเข้ากับ RPG ยังน่าชื่นชมที่ Stealth ดูมีมิติมากขึ้น แต่ก็ถูกจำกัด flow ด้วยระบบ RPG Parkour อันนี้ผมอิงข้อมูลจาก Channel Ropotopoulos Channel สาย parkour ของ Assassin's Creed ซึ่งเขาว่า parkour ที่ดีขึ้นของ Mirage ถูกตัดทิ้งหมดเลย กลับไปเป็นระบบปีนแบบ Odyssey ที่เร่ง speed แค่การวิ่ง มีท่าหมุนเอาเท่แต่มันช้ามาก ออกแบบเมืองไม่มีการเชื่อมต่อ และ confirm แล้วว่าจะมี skill โดดเหวอมตะแบบ Odyssey อีก เฮ้ย สุดท้าย Ubisoft ก็เลือกเอาใจผู้เล่น casual กับนายทุน มากกว่าแฟนๆ ที่อยู่กับซีรีส์มาเกิน 10 ปี ต่อให้ AC Mirage เป็นเกม spin-off มันก็มีวัตถุดิบดีพอให้สานต่อได้ สำหรับผมมันคือปาฏิหาริย์ระยะสั้นที่น่ายินดี แต่ในเมื่อมันถูกเจ้าของอย่าง Ubisoft เพิกเฉย มันก็ไม่ต่างอะไรกับภาพลวงตา แล้วสำหรับพวกคุณล่ะ พวกคุณว่า AC Mirage คืออะไร มันคือปาฏิหาริย์ของซีรีส์ หรือเป็นเพียงภาพลวงตา?